สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาโปรโมทเว็บนะคะ เว็บของเราก็ชื่อวัฒนธรรมอาหารไทยนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาทำความรู้จักกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญลักษณ์ทองศรีจันทร์ รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งสองหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า คณะครุศาสตร์ สาขาสังคมศึกษา กลุ่มที่หนึ่งค่ะ เรามาดูในหน้าแรกกันเลยนะคะ ในหน้าแรกของเรานะคะ ก็จะบ่งบอกถึงวัฒนธรรมด้านอาหารไทยนะคะ ว่าประวัติความเป็นมาของอาหารไทยนั้นน่าทึ่งขนาดไหนค่ะ และเราจะได้รู้อีกว่า ความน่าทึ่งของรสชาติอาหารไทยที่นอกจากเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด จะมีรสชาติอะไรอีก แล้วทุกคนรู้ไหมคะว่าต้มยำกุ้งคืออาหารประเภทแรกๆเลยนะคะ ที่ชาวโลกพูดถึงค่ะ ต้มยำกุ้งนี้ก็จะเป็นอาหารประเภทแกงนะคะ ที่เน้นรสเปรี้ยวและรสเผ็ดเป็นหลักค่ะ ผสมกับความเค็มและหวานเล็กน้อย ต้มยำมีสองประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือต้มยำน้ำข้น ประเภทที่สองคือต้มยำน้ำใสค่ะ และหน้าต่อไปนะคะก็จะเป็นประเภทของอาหารนะคะ มีทั้งอาหารคาวและอาหารหวานนะคะ แล้วก็จะมีอาหารว่างด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้เนี่ย เพื่อนๆก็ต้องกดเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บเราเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างอาหารคาวให้ฟังนะคะ ก็จะมีประเภทแกง ผัด ยำนะคะ ส่วนอาหารหวานนะคะ ก็จะมีทั้งชนิดน้ำและชนิดเปียกนะคะ และหน้าต่อไปนะคะ ก็จะเป็นหน้าการอนุรักษ์อาหารไทยโบราณนะคะ อาหารไทยโบราณนะคะ ถือเป็นศิลปะอีกแขนงหนึ่งที่ทำให้ประเทศไทยมีเอกลักษณ์อย่างมาก ชาติอื่นจะเทียบได้ยากนะคะ แต่ปัจจุบันก็จะถูกลบเลือนไปตามกาลเวลานะคะ แถมบางสูตรยังถูกดัดแปลงไปต่างๆนานาด้วยค่ะ และหน้าสุดท้ายของเรานั้นก็คือสรุปวัฒนธรรมอาหารไทยนะคะ ในหน้านี้จะกล่าวเกี่ยวกับวัฒนธรรมการกินของคนในปัจจุบันนะคะ ว่าเปลี่ยนไปมากน้อยเพียงใดค่ะ และดิฉันขอจบการโปรโมทเว็บไซต์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ